วันนี้มาดูกันนะครับว่าทำไมเวลาเราไป ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะครับทำไมเราถึงต้องแทนตัวเองว่าลูกช้างด้วยนะครับอ่านะครับ อันนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีข้อสรุปหรือที่มาที่ชัดเจนนะครับ มีเพียงข้อสันนิษฐานนะครับหรือว่าการเดานั่นเองซึ่งหลักๆแล้วการเดานั้นก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับที่เห็นเยอะๆนะครับอันแรกนะครับมาจากสาขาวิชาภาษาไทยนะครับคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์นะครับก็ได้ให้ข้อมูลไว้นะครับว่า ช้างเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเนาะแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือไม่ว่าจะเป็น ใช้ในกิจการสงครามนะครับ คนเห็นประโยชน์ตรงนี้ครับก็เลยเปรียบเทียบตัวเองนะครับว่าเป็นลูกช้างหมายความว่าเป็นผู้ที่คอยรับใช้นั่นเองนะครับเวลาไปกราบไหว้บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะ แทนตัวเองว่าลูกช้างนะครับเพื่อสื่อความหมายไปในทางนั้นอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งนะครับมาจาก อาจารย์คมกฤษนะครับอาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับก็ ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าในภาษา ในอินเดียภาคใต้นะครับจะเรียกพระพิฆเนศนะพระพิฆเนศซึ่งเป็นช้างใช่ไหมครับพระพิฆเนศเรียกพระพิฆเนศว่าปิลยานะครับปิลยาซึ่งมีความหมายว่า ลูกชายนะฮะลูกพระพิฆเนศที่มีเศียรเป็นช้างเนี่ยก็สามารถอนุมานได้ว่าอาจจะเป็นลูกของช้างนั่นเองนะครับซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นข้อสันนิษฐานนะเพราะว่าหลายๆอย่างนะครับระหว่างอินเดียกับไทยอะไรเงี้ยก็มีจุดร่วมกันหลายๆอย่างอันนี้ก็จะเป็นข้อสันนิษฐานที่ก็น่าสนใจดีนะครับวันนี้ก็ถ้าใครมีข้อสันนิษฐานอื่นๆก็สามารถแบ่งปันกันได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ